ตอนนี้นะคะเราก็ เสร็จงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จเลทเวลามานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็กำลังจะ เดินไปนะคะที่รถของเรา เราก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็เดินทางกันต่อเลยแล้วกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ปลายทางได้เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ BERRY ก็เดินทางมาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะที่ เชียงใหม่ชายเหมียงของเรานั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมนะอยู่ทางด้านหลังของเราตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นห้องไปพักผ่อนกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าคืนนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับการขับรถมาก็เรียกได้ว่าทรหดอดทนมาก 6 ชั่วโมงกว่านะคะครั้งแรกเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการขับรถไกลขนาดนี้ก็พอมาถึงแล้วก็จะต้อง เปิดกระโปรงนะคะ ให้เครื่องยนต์เนี่ยได้พักผ่อนกันสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ ผู้ร่วมชะตากรรมนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะเดินขึ้นโรงแรม ลองเปิดห้องน้ำสิ คุณอ้อรีวิวห้องน้ำหน่อยสิ
อ๋อโอเคได้อยู่แม่
อ่ะแกลองข้างในเข้าไปข้างในสิมันเห็นไหมเวลาเราอาบน้ำอะ ลองปิดประตูดิ ไม่นะ
ไม่เห็นอาบน้ำข้างในตรงนี้
ไม่นะ ไม่ปิดเลย
ได้อยู่แม่ได้อยู่แม่
นั่นไงเห็นไหม คือขี้ก็ไม่ได้นะห้องเนี้ยเอาจริงๆเนี่ย นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาเดินตลาดกันหน้ามอชอกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้อง มาไปค่ะ อ๋อคุณอ้อซื้ออะไรมาบ้างอ่ะ
นี่ค่ะ
คุณอ้อทำไมคุณอ้อหมดเยอะจังเลยอ่ะทำไมเราไม่ได้อะไรมาเลย
ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้อะไรเลย ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยอ่ะแบบ อันนั้นก็ไม่อยากได้นี่ก็ไม่อยากได้นั่นก็มีแล้วก็คือแบบไม่ได้อะไรเลย กลับบ้านตัวเปล่าเลย
หล่อแม่ หล่อแม่
นี่นะคะ เราก็อยู่ห้องเราก็กำลังจะนอนหลับพักผ่อนแล้วสำหรับค่ำคืนแรกของเรานะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนแต่งหน้าเลยทีเดียวแล้วกันค่ะ ตอนนี้นะคะ BERRY ก็กำลังจะออกไปแต่งหน้าลูกค้านะคะที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำค่ะก็ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในลิฟต์นะคะรอแต่งหน้าช่อง308ครับ เรียบร้อยยังไงก็เดี๋ยวส่งลูกค้าไปงานนะคะแล้วเราก็กลับไปพักผ่อนแล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างไปกันเลย ตอนนี้นะคะลี่ก็เจอกับปัญหานะคะนั่นก็คือการที่ BERRY นะคะมีงานด่วนนะคะที่เพชรบูรณ์นะคะ ก็เลยจะต้องเดินทางกลับเพชรบูรณ์เลยนั่นเองนะคะเสียดายมากนะคะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะ
เนี่ยอันนี้เราตกของจริงนี่จังหวะเราสวย